ก็ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่ในบรรดากองหลังทั้งหมดนะครับดีนฮุยเซ่นเนี่ยค่าตัวถูกที่สุดเมื่อพิจารณาถึงอายุ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันครบปัจจัยสามประการสำหรับฝ่ายสรรหาของลิเวอร์พูลคือนักเตะคนนี้มีค่าฉีกสัญญาอายุน้อยและที่แน่ๆนะครับติดทีมชาติชุดใหญ่มีสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ ในแง่มุมของการพัฒนาดีนฮุยเซ่นเนี่ยนะครับก็คือการเซ็นสัญญาในโครงสร้างระยะยาวและคุณสมบัตินะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคุณสมบัติในการที่เขาทำงานเป็นผู้เล่นที่ดีเด็กหนุ่มคนนี้นะครับสามารถที่จะฝึกซ้อมและปรับตัวการเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ดีมากและที่สำคัญที่สุดนะครับคุณสมบัติทุกอย่างคือจิตใจจิตใจไม่เคยกลัวกับกองหน้าคนไหน ไม่ว่าบอลจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือการไม่กลัวกับกองหน้าคนไหนเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะโค้ชของบอล